สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องสามดาราสาวในอดีต นัยนา มยุรา และปิยมาศทั้งสามคนถ่ายรูปด้วยกัน ลงนิตยสารโลกดารา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จากซ้ายไปขวา หนึ่ง เอ นัยนา ชีวานันท์ ภาพยนตร์เรื่องแรก มันมากับความมืด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ สอง ตัก มยุราธนบุตร ภาพยนตร์เรื่องแรก แหม่มจ๋า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และ สาม ปุ๊ ปิยมาศ โมนยกุล ภาพยนตร์เรื่องแรก ขังแปด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด